ฮะ
ครับ รายชื่อ Friend with Benefit ของคุณเอลิสที่คุณทิติจะต้องจัดตารางไม่ให้รถไฟชนกันครับ
โห ไม่คิดเลยนะครับว่าคุณเอลิสจะสุดจัดขนาดนี้ อย่าหาว่าผมเสียมารยาทเลยนะครับ คือ คุณเอลิสเขามีความต้องการสูงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
คงงั้นมั้งครับ
ถ้าคุณปัดไม่บอกผมเรื่องนี้ผมยังแทบไม่อยากเชื่อเลยนะครับ ตอนเรียนรู้งานจากคุณปัดผมเห็นบอสชอบทำท่าทางเป็นห่วงคุณ ผมไม่คิดเลยนะครับว่าคุณกับเขาเป็นอะไรกันซะอีก
อ๋อ เปล่าแล้วครับ คือผมมาคอยจัดตารางเรื่องงานเรื่องส่วนตัวให้เขามาตลอดนะครับ
อ๋อ
พอผมจะลาออกเขาก็เลยทำตัวแปลกๆไปนะครับ น่าจะทำให้คุณทิติเข้าใจผิดนะครับ
อ๋อครับ
<laughs> แต่เราสองคนนะครับ เป็นแค่เจ้านายกับลูกน้องเท่านั้นเลยครับ
ครับ